ชื่อพนวันดวงเพชรค่ะ ชื่อเล่นชื่อปานะคะ
ครับวันนี้คุณปามาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
วันนี้มาเรียนปั้น 3D เจลค่ะ
ฮะหลักสูตรนี้มีครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
คุณครูปุ้ยค่ะ
ครูปุ้ยสอนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้มันเจอวันแรกนะคะ ก็โอเคดีครูปุ้ย
ฮะ แล้วก่อนหน้านี้ไปเรียนห้องไหนมาครับ
ก่อนหน้านี้เรียนห้องครูบีค่ะ เป็นห้อง paint
แล้วครูบีสอนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เข้าใจง่าย
ครับ
แล้วก็สามารถใช้งานในกับอาชีพได้
ครับแล้วคุณปาทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดเหรอครับ
Search อินเทอร์เน็ตค่ะ
search อินเทอร์เน็ตได้ดูเปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมฮะ
ก็ หลายที่เหมือนกันค่ะ
ครับแล้วทำไมถึงเลือกเรียนกับสถาบันของเราครับ
ก็ดูแล้วนะมาตรฐานน่าเชื่อถือที่สุดแล้ว
ฮะ ครับ แล้วพอมาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างครับความประทับใจกับสถาบันของเรา
ก็ประทับใจทุกอย่างค่ะ
ฮะแล้วห้องเรียนโอเคไหมฮะที่นี่
โอเคค่ะ
ครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณปาฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะฮะ
ก็ถ้าอยากจะมีอาชีพที่แบบเสริมหรือว่าจะเป็นหลักก็ได้นะคะเพราะที่นี่คุณภาพมาตรฐานเขาดีทุกอย่างค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณปลามากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ